สวัสดีครับ นี่คือ insight News ไม่ได้เวอร์นะ แต่สวยเหมือนนางฟ้า พระเอกช่องวันชมแอฟ ทักษอรสวยเหมือนนางฟ้า กำลังจะมีผลงานละครที่แสดงด้วยกันครั้งแรกเรื่อง สงครามสมรสทางช่องวัน สามสิบเอ็ด สำหรับคู่ของแอฟ ทักษอรและตรี ภรภัทรล่าสุดหนุ่มตรีได้ออกมาเล่าความรู้สึกเจอแอฟครั้งแรกว่า พี่แอฟน่ารักมากๆ ครั้งแรกที่เจอกันเขินมาก เหมือนนางฟ้าเลย อันนี้ไม่ได้เวอร์นะ ทุกครั้งที่เรามีฉากเลิฟซีน เราก็จะขอโทษก่อนเลยว่า จะมีฉากจูบนะ จะโดนตัวนะ ไม่ได้ขอโทษคนของเขา แต่เราก็มีฝากบอกพี่แอฟไป อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ